เกิด เกิดยังแดกคุยหน่อยแดกคุยหน่อยสู
อย่าต้องพูดของนางอย่าต้องมาเลยขึ้นรถ
นี่จ้า
เออเออเออ
ตายแล้ว ฟักแล้ว พากันเปล่าแลนขึ้นรถยานบ่ได้มองนางพี่น้องตายแล้วพากันแลนหยาดกันขึ้นไปเนี่ย
หาโตเกียวมิวสิกกำลังจะออกทยอยไปที่กรุงเทพนะฮะเพื่อจะไปเก็บข้าวโพดนะฮะป๊าดมันมาเด้อเก็บข้าวโพดเด้อเนี่ยเด้อ
กันเนี่ย คนอีสานบ้านเฮาเดียวกัน
เก็บข้าวโพดมันมาเด้อจ้าเออจริงมันทำเก็บข้าวโพดอืมนะฮะกำลังเดินทางนะฮะ
บ้านเราเดียว
คอยถอดประวัติมา
ไปที่เบิร์กพอยต์นะคร้
เฮ ยัพลาดละน้อง
บ นี
อย่าไอ้พ่อ่ได้เคยนั่งขางน้องมาโดนเติบอะ
ได้กี่เจ้านางหนีเด้คอยนางหนี
กำลังไปนะฮะ อุ้ยรถคืออลังการแท้
นั่นละ
มีกล้องไปน้ำบ่นี่
บอจ้า
เจ้า ไอ้ที่นั่งให้เพราะจะเข้าของ
ไปมืออื่นเด้อ
เครื่องบินไปติ
แมนแม่หากันเศร้าเมาล่ำให้
ป้าคือมีแม่หักแท้
นี่นะคะ
โมเล่าโมล่ำเมาดากอิหยังให้มืออื่นปกติน้ำนี่ไปนี่
นี่นะฮะ ตัดสินน้ำไปมืออื่น
ไปก็จะไปตอนเช้าก็มันทีมงาน
คุณนายดาร่า
ที่นี่โซฟา
ดาร่าเบอร์พอย
มื่อนี้เขากำลังสิเดินทางเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับพี่น้องนาเมาขึ้นรถไหม
ยึดอีกถึงแล้วมันตากฝน
บ่เป็นบ่เป็นอยู่นี่นี่
เอามาเหลือที่
คุณ
อันนั้นที่ผู้ใดใส่
อ้าวสเกิร์ต
ปากกาย
เอาข้างหลังติดเลย
เต็มตัว เอาไปใส่ล่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปเวิร์กพอยต์ตอนเช้านะครับผม เอ่อ ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเราต้องหน้าผมเสร็จแล้วนะครับ ผมทั้งชุดทั้งเสื้อผ้านะครับ
อ่า
ตอนนี้รอใครเนาะรอสกาย
มีคนถามในคอมเมนต์ว่าครูชินจังไปไหนคะ
ผู้ที่จังจะน่าจะบินไปนะครับผมเพราะว่าแกมีเงินมีคำเยอะ
โอเค โอเคขั้นเบิ่งคลิปจบก่อนสิว่าป้อมีคำถามเด้
เออใช่จริงก็ว่าเป็นไหม
แกน่าจะมีเงินมีคำเยอะช่วงนี้ไม่ได้มีธุรกิจ
โอเค
ถ้ามีธุรกิจน่าจะหมดเงินอยู่
ชินชาบู
ช่วงนี้ยุบไปแล้วเหรอธุรกิจ
ชินชาบูเด้
เออที่ไอ้อีกแล้ววะไม่อีกแล้ววะ
กำลังตำบักฮุงเด้
โอเคนะฮะ
โอ้ยเหนื่อยใจด้วยวะคุณนักธุรกิจไงอ่ะเจอกันครับพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้ออืมบ๊ายบายจูบจูบ
ครับวันนี้เขาก็กำลังเดินทางไปที่สถานี Workpoint Entertainment จำกัดนะครับผมโว้
เรียน
ผู้ใด
มากหนาครับ
ผู้ใดดิผู้ใดดิ
ผู้แรกนี่ล่ะเออมากหนาตัวเฮาสิไปไล่กงไล่การเนาะเขาต้องมากหนานอนตัว
อ๋อผู้แนกเนาะ อืมผู้แนกผู้แนกครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่ออื่นไปสามรายการเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับบ๊ายบาย